ถ้าคุณมีคอมพิวเตอร์ที่คิดได้เร็วกว่า เอ ไอ หลายล้านเท่า คุณจะเอามันไปทำอะไร
และถ้าคอมพิวเตอร์เครื่องนั้นถูกเรียกว่าควอนตัมคอมพิวเตอร์ หุ้นตัวนั้นชื่อว่า QBTS
QBTS หรือ D-Wave Quantum คือหนึ่งในบริษัทควอนตัมคอมพิวเตอร์เชิงพาณิชย์รายแรกของโลก ไม่ใช่แค่ทดลองในแลบ แต่มีลูกค้าใช้งานจริงแล้ว
ลูกค้าเขาไม่ธรรมดานะ ตั้งแต่บริษัทโลจิสติก การเงินไปจนถึงหน่วยงานรัฐบาลสหรัฐ ใช้ควอนตัมแก้ปัญหาที่คอมพิวเตอร์ปกติทำไม่ไหว
QBTS ไม่ได้ขายแค่เครื่อง แต่ขายพลังการคำนวณผ่านคลาวด์ ใครอยากใช้ควอนตัมจ่ายเป็น Subscription
พูดง่ายๆ คือ ไม่ต้องมีเครื่องก็ใช้ควอนตัมได้ และนี่คือโมเดลรายได้ที่ตลาดอนาคตชอบมาก แต่ต้องพูดตรงๆ QBTS ยังขาดทุน และราคาหุ้นผันผวนแรงมาก
นี่ไม่ใช่หุ้นปันผล แต่เป็นหุ้นที่คนซื้ออนาคต ถ้าควอนตัมไม่เกิดจริง ราคาก็ร่วงได้แรงเหมือนกัน แล้วถ้าทรัมป์กลับมา ภาษีขึ้น สงครามตึงเครียด
ระยะสั้น อันเงินอาจหนีหุ้นเทค แต่ระยะยาว เทคโนโลยีด้านความมั่นคงอย่างควอนตัมอาจได้งบจากรัฐบาลเพิ่มด้วยซ้ำ
QBTS คือหุ้นแห่งอนาคต หรือแค่กระแสที่แรงเกินจริง
คำตอบไม่ได้อยู่ที่ตลาด แต่อยู่ที่ว่าคุณรับความผันผวนได้แค่ไหน
นี่คือ Money Tales แล้วพบกันตอนหน้ากับหุ้นและโลกที่คุณต้องเข้าใจก่อนลงทุน สวัสดีครับ